สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้ แอล สามสี่ศูนย์แปด ทดลองระบบให้ดูนะครับ ไฮดรอลิกปกตินะครับ เครื่องดีนะครับคันนี้ เครื่องดีสีไม่สวยนิดหน่อยครับ มาพร้อมกับใบผานสามนะครับ ผานสาม ใบดันเล่มทะเบียนพร้อม เครื่องดีเสียงเงียบเลยนะครับคันนี้ ดูครับกินลึกมากครับผานสาม ยางหน้าใหม่นะครับ ยาง ยางหลัง คนใช้ได้อยู่นะครับ สอง สองปี มือใหม่ยังขับเข้าเกียร์ไม่ค่อยคล่องนะครับ รถท้ายแห้งเลยนะครับ ท้ายแห้งดีนะครับ ตัวรถใบดันผานสามนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรครับคันนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับ จะเปลี่ยนหลังคากับเปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับคันนี้ ลองดันดูหน่อย โฟวินใช้งานได้ปกตินะครับ ดันดินดูนะครับ แรงเลยนะครับ สนใจก็ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ คันนี้ จะเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่เบาะใหม่กับตัวที่แตกด้านหน้านี่ใส่ให้ใหม่นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น ห้าพัน บาทส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวดูคันอื่นต่อไปนะครับ มาต่อคันที่สองนะครับ แอล สามสองศูนย์สอง ดี ที นะครับ คันนี้เป็นเก่านอกเก่าไทยอีกรอบหนึ่งนะครับ คันนี้เปิดราคาใหม่นะครับ ปกติจาก แปดหมื่นห้าพัน วันนี้ ขายเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้ ตัวลบกับหาง ห้านะครับ ไฮดรอลิกอืดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ารถยังไม่ได้เปลี่ยนระบบ ขายตามสภาพนะครับอันนี้ ส่วนคันนั้นติดจองไปเมื่อกี้นั่นนะครับ ห้า ห้าหมื่นห้านะครับ แอล สองสี่ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวจะมาทดลองไถให้ดูอีกทีหนึ่งครับ โฟวีนใช้งานได้นะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับคันนี้ ฝาข้างก็มีอยู่นะครับ ตัวนี้เขาเรียกเป็นรุ่นข้างขาวนะครับ สามสอง ดี ที ข้างขาว ตัวรถกับหางห้านะครับคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้ จากปกติ แปดหมื่นห้าพัน เหลือ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้ เครื่องดีนะครับเสียงดีเลยเป็นเครื่องสี่สูบนะครับ สำหรับราคาตามสภาพยังไม่ได้บิวเก็บงานนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวยๆแบบนี้ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญ อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะครับ คูโบต้า แอล สองสี่ศูนย์ นะครับอันนี้ คันนี้ติดจองส่งลูกค้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวรถกับหาง สี่นะครับ ตัว ไฮโดรลิกขึ้นปกตินะครับ หางยังไม่ได้ปรับตั้งนะครับ <laughs> ไถไม่นั้นเท่าไหร่ครับ ไถไม่ตรงครับ ตั้งหางสักหน่อยครับ หลังจากตั้งหางมาแล้วนะครับ พอได้นิดนึงครับ ต้องตั้งใหม่ยังตั้งไม่ได้ครับ ฮะ สตาร์ทอ่ะ ยันมา อี เอฟ ยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที อี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ สวยๆ เก็บสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ลองดู แรงๆเลยนะครับคันนี้ คันนี้เก็บสภาพพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดแล้วนะครับ โฟวินใช้งานปกตินะครับ ดันใส่เกียร์สูงไปนะครับ ปรับเกียร์ต่ำหน่อย เกียร์สูงไป ลืม โฟวินปกตินะครับ ยังเข้าเกียร์ไม่ค่อยถูกนะครับ คันนี้หนึ่งแสนห้าหมื่น ไอ้พูดผิด ขอโทษที คันนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ เก็บสภาพพร้อมใช้งานตัวรถใบดันผ่านห้านะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ รถสวยๆเลย พร้อมใช้งานครับ เครื่องดีมากนะครับ แรงๆ เกียร์ชัตเทิลนะครับ เครื่องยนต์สามสูบ ยันน่าจะไถไอ ไถดีนะครับ ดันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เนี่ย สู้คูโบต้าไม่ได้นะครับ โดยหลัก งานไถดีเลยนะครับ สนใจก็ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับ ว.เจริญอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ คันนี้เก็บสภาพพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ